สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมาทำ challenge มาเล่นกับคุณแม่โหมดมิวความไว สามจุดห้า ความไวแค่ สามจุดหนึ่ง ก็พอแล้ว โอเคนะผมก่อนที่จะไปเข้าเรื่องผมได้ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับผมมาที่ผมได้ยืนยันตัวตนถ้าโทรศัพท์เครื่องนี้พังเนี่ยผมโอ้โหผมร้องไห้เลยอะคืออุตส่าห์อุตส่าห์มั่วรหัสตั้งนาน อันจริงๆแล้วผมมั่วรหัสแบบจิ้ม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 โคตรนานอะคือแบบโคตรยากอะวันนี้ก็จะมาเล่นเพลงคุณแม่เพลงมิวความไวระดับสามจุดสามจุดเท่าไหร่ดีสามจุดสองก็แล้วกันนะครับผมมาสามจุดสองก็พอไม่ต้องความเร็วความเร็วประมาณ สามจุดห้า ก็ตายแล้ว เมื่อกี้ลองอัดไปทีนึงไฟล์เสีย แถมตอนนั้นชนะด้วย อ่ะความเร็วความไว สามจุดสาม ก็พอเนาะโอเคนะ สามจุดสอง พี่นะคะอย่าพึ่ง
Three, two, one,
โอเค สามจุดสามนะคะผมอ่ะอืมกดตรงนี้ตุ๊บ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 มาแล้วคุณแม่เออเออเออเอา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 ปีปีลำพูบุรีมอนโทนโบบาโบดีฟาดีฟาดีฟาปีมาแล้วผมค่อยไปดูไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้มันเปิดสุ่มของนี่หว่าโอ้โหนรกมาแล้วทุกคนครับนี่คือนรกนะคะผมอะจำไว้โอ้ยเหลือครึ่งหนึ่งเท่าเดิมเลย อยากที่โอมีแต่เพียวโอมีแต่มีตัวมีเนี่ย
Three,
เอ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  ปีบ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 ทำลูมรีบนโทนเมื่อเมื่อเอเทนี่นี่มานี่นี่มานี่บนโทนเรานี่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 
เออ
โอเค โอเค ก็นรกจริง ๆ นะ โอเคใช่ ผมลืมเซ็นไปนะผมอะ เดี๋ยวผมค่อยเล่นนะผมอะ พรุ่งนี้ทุกคนรอดูได้เลยนะคะผม challenge สู้กับเส้นไปความไวระดับ สามจุดห้า อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมอะคลิปนี้ก็ ฝากช่อง เจ ที เอช กับ เออ ช่อง เจ ที เอช แค่นี้แหละ บ๊ายบายนะครับผม